นี่คือวิดีโอรีวิวรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class ปี 2026 โดยช่อง NK Review ซึ่งจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรายละเอียดต่างๆของรถหรูรุ่นนี้ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านของดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย Mercedes-Benz C-Class รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราในแบบของแบรนด์เยอรมัน พร้อมปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยไฟหน้าเลดที่มีรูปทรงเฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ขนาดใหญ่ และเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรู ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างประณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้า ระบบแสงไฟภายใน Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เพิ่มความหรูหราและบรรยากาศในห้องโดยสาร ในด้านของเทคโนโลยี Mercedes-Benz C-Class 2025 มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่ควบคุมด้วยระบบสัมผัสและรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Burmester ที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ระบบผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่น ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เครื่องยนต์ในรุ่นปี 2025 มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมถึงเวอร์ชั่นไฮบริดที่ให้ทั้งพลังงานและความประหยัดในการใช้งาน โดยระบบช่วงล่างของ C-Class ใหม่เน้นความนุ่มนวลแต่มั่นคงในการเข้าโค้ง มอบประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกสนานและมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเดินทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่ให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะของรถ เปิดแอร์ล่วงหน้า หรือแม้แต่ค้นหาตำแหน่งของรถผ่านมือถือได้ง่ายดาย ระบบความปลอดภัยยังคงเป็นจุดแข็งของ Mercedes โดยมีการติดตั้งถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเตือนการชน และระบบช่วยจอดที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอาจแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก แต่ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านภาพลักษณ์ ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะกับผู้ที่มองหารถยนต์หรูขนาดกลางที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานส่วนตัวและธุรกิจ หากคุณชื่นชอบรถยนต์ Mercedes หรือกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับ C-Class รุ่นล่าสุดวิดีโอนี้จากช่อง NK Review จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยข้อมูลครบถ้วนทั้งรีวิวภายนอก ภายในการทดลองขับและการใช้งานจริง อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Review เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดและเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย